นี่ครับกำลังมาถึงครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะพามาดู นะครับ พี่บอย600จันทบุรีเนาะนี่ ซื้อน้ำมาฝากครับตอนนี้กำลังลงล้วงชั้น2อยู่นะครับนี่กำลังเล่นน้ำอยู่ในรถพี่เขา นี่ เดี๋ยวพาไปชมครับ เดี๋ยวซื้อน้ำเย็นๆไปให้กิน นะ นี่ ควักน้ำเล่นแล้วนน เดี๋ยวไปครับ ซื้อน้ำเย็นๆให้พี่เขาหน่อย เดี๋ยวจะได้คลิปสนุกๆนะครับไปรับชมเนาะนี่ก็บรรยากาศนะครับก็เป็นเขาสุกิมเนาะ อำเภอ น่าจะเป็นอำเภอท่าใหม่เนาะไม่แน่ใจนะครับ จันทบุรีนะครับเขาสุกิมนะครับ ก็เป็นงานขยายสระเก่าเนาะนะครับล้วงลึก ชั้น2นะครับ แคทเราเล่นอยู่คนเดียววันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ก็สวนผลไม้นะครับนี่สวนทุเรียนสวนมังคุด เดี๋ยวพาไป เจ้าของก็นั่งเฝ้าอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ นี่มุดมาแล้วพี่น้อง นี่ ลงไปชั้น2แล้ว เดี๋ยวเดินไปก่อนเด้อ
เนี่ย
ครับ
หมอก็เลยโยนไม่มีหินแล้วนะขุดอ่ะ ไม่โคตรจุ่มไปสุดมุมยังไม่เจอหินเลย แค่นี้นะมันมีหินแล้ว
ครับ โอ้ มันมาเจอหินแนวนี้นะ
หินเขาเบาเนี่ย
ครับ
ไม่มีหินแล้ว รู้ไปรู้ก็ไม่ได้หุบซักก็ไม่สวยอีก
<laughs>
ไปแก๊กมา
ครับ อ๋อเป็นแผ่นเลย
เอาแค่เอาที่ได้
ครับ โอ้โห โอ้ โอ้เมื่อก่อนมันเป็นรถโยนเลยนะครับโยนสลิงเลยอ๋อรถเมคโครยังไม่มีทีเมื่อก่อน
แมคโครยังไม่ดังสลิงดังกว่า
ครับ
เพราะแมคโครยังไม่ค่อยจะดังละเพราะแมคโครมันขุดง่ายสลิงมันโยนยาวอะ
ครับ อ๋อสลิง
มันยิงตรงนี้โยนทิ้งนู่น
ครับอืม
แล้วก่อนเรายังไม่ได้ปลูกของไหม
ครับ
โยนเต็มที่เลยทิ้งนู่นเลยทิ้งหมด
ครับ อืม
แต่นี่หาไม่ได้แล้วสลิงเนาะสูญพันธุ์แล้วมั้ง หาไม่เจอแล้วอ่ะ
<laughs> ยังมี แทบไม่เห็นแล้วนะครับเนาะ
เออถ้าไม่เห็นแล้ว
สลิงตัวนี้นะถ้าเห็นยังไปเห็นอยู่แบบไอ้พวกขุดไอ้ทรายใหญ่นะยังเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ครับ
โอ้มันเป็นแท่งเลยเว้ย คือมันเป็นแท่งแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ หินเป็นก้อนเป็นก้อนเลยป๊าด
ถ้ามันแซะได้ยังพอมันแซะไม่ได้
ครับ
เป็นหินกาบแบบจันเข็มยังพอยังแซะได้นี่ไม่หินกาบเป็นแท่งเลยเป็นก้อนเลย
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยผมยังไม่รู้เลย
ฮะ มาไฟ
มะไฟ อ๋อ แต่ฝั่งนี้มันลึกไหมครับ
ฮะ
ลึกไหมครับฝั่งนู้น
โอ้ย2 วาน่ะ
2 วา
2 วากับ3 วาเลย
ปาด
ผมปักไม้กลางสระอยู่อัด3 วายังไม่โผล่ไม้ยังไม่โผล่
ครับ ปาด อ๋อเห็นแล้วแสดงว่าลึกอย่างเงี้ย
ไปสุดมุมยังไม่ถึงนะ
ครับ อ๋อ
แต่สลิงมันยอมไม่มีแกนกลางนะคุณลมคุณมีแกนกลางเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ลมไม่สุดนะ แกนกลางอะไรปากอยู่กลาง
โอ้
ผมเลี้ยงปลาแรดในบ้านนะปลาแรดอะตัว5 โล 6 โลน่ะ
โอ้ปลาแรดนะครับ โอ้
ไอ้ตอนเย็นมันโผล่ไปเรียนอาหารนะโผล่มามั้ง
<laughs>
ทำตัวเอง โอ้ตกใจเลย ตกใจเล่นนี่ว่า ทำตัวเอง โอ้ ตกใจเล่น
สงสัยร้อนจัด ร้อนมากครับ แต่แกขับเก่งเนาะ ขับเก่งคนชมเยอะใครก็ชอบอะครับ
วันนี้ว่างเหรอ
แล้ว
ไม่ได้ขับอ่ะ
ไม่ครับพอดีมาเล่นกับแกครับเล่นกับแกรู้จักกัน อืม โอ้ ไอ้ที่ตรงนั้นก็ใช่ด้วยครับไอ้ตรงนั้นนะครับ
ของน้องสาว
อ๋อของน้องสาว
ผมปลูกของไปแล้วน้องสาวยังไม่ได้ปลูก
ครับ
ผมปลูกมาแล้ว
ปอดลึกลึกสุดๆแล้ว
กับสองว่าไป
ขนาด2 วายังถือว่าเยอะ อ๋อแสดงว่าเขาล้วงลึกขนาดนั้นเลยสลิงปอด รุ่นพวกผมน่าจะเกิดไม่ทันนะครับ
โอ้โห
ผมทันในช่วงที่ว่ารถแทรกเตอร์ดันเอานะ
อ๋อดี8
ครับ
ดี7ดี8
ครับ
เนี่ยผมใช้ดี8ดันนั่นแหละ
เนี่ยครับ
ดัน
อ๋อ
สลิงโยนแล้วผมก็ใช้ดี8ดันเลยดันขุดของ
ครับ พอผมจำเด็กๆได้คือพวกรถแทรกเตอร์ดัน สายอยู่บ้าน
สลิงในภาคอีสานยังมีอยู่นะเพราะมันขุดไอ้อ่างเก็บน้ำนะใช้สลิงโยนยังมี
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่บ้านเราเนี่ยหายากอาจารย์หา
พอจำได้อยู่เพราะสลิงเห็นอยู่สลิงมันดึงไปไกลอะ
โยนไปไกล
แล้วทีนี้แทรกเตอร์ดันช่วยอะไรเมื่อก่อน ตั้งแต่หน้ายาวนะครับรถหกล้อหน้ายาวผมทันสมัยเด็กๆอ่ะ
เนี่ยทำไมมีหินจะสวยจริงเลย
อะไรฮะ
มันมีหินจะสวยจริงเลย
ครับ
ได้ สมส่วนเลย
มันจะสวยพอดีหมดเลยครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอหินเนาะ
ผมเห็นช่วงที่มันไม่มีหินยังมาโผล่แต่เดียวได้หินถูกทางถูกทาง
ครับ โน
มันก็ช่างโชคดีนะ คุณว่าไม่มีหินเลยนะ
<laughs>
พอคุณแค่ตอนเด็กๆกับผมมาลงดูไม่มีหินเลย
ครับ
เราเปิดได้หินเต็มเลย
โอ้ยมีแต่แผ่นหิน เนี่ยมาเจอแผ่นหินในช่วงนี้นะครับว่าเนี่ย
สวนไม่มีอ่ะ
เออ
เคยมีต้นแก่นเลย แต่ไม่ได้มุมก็มีมุมมีหิน
ครับ อ๋อฝั่งนั้นด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้หินก้อนเลยอะ ถ้าไม่เจอหินก้อนนี้จะสวยเลย
เนี่ย
มันจะ
มันจะแซะได้แซะไม่ได้เลย
ครับ ดากจนลอย <laughs> โอ้ต้นมะไฟ แต่ที่บ้านปลูกที่บ้านได้สบายเลย
ได้มาไฟปลูกได้ทุกที่อ่ะ
มะไฟครับ
ครับไฟปลูกได้ทุกที่อ่ะอากาศหนาวไม่ลูก
อ๋อ อีสานก็ปลูกได้ครับ
ได้
เออ งอยบาด
โอ้มทางเข้า
บาด แบบรวน บาด โอ้หลวงสุดๆครับ บาดเจ้าของบ่อ50 ไร่แม่นสวนมะยมมะม่วงมะไฟ50 ไร่ปาดคุยกับแกครับพี่น้อง ปาดพี่โท เจ้าของสวน50 ไร่สวนทุเรียนปาดฝั่งนี้ทำลายได้แต่ฝั่งโน้นไม่ได้แกบอกนั่นต้นทุเรียน มันโตแล้ว พี่บอยก็งัดสู้ๆสุดๆครับเอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเนาะ วันนี้มีช็อตเด็ดให้ดูแน่นอนครับนะครับสำหรับต้าเมคโครสเมืองนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ CAT320 นะครับพี่บอย6ล้อจันทบุรีเนาะ งัดของแข็งแล้วขยายสระบ่อเก่านะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ